ทัวร์ลงสาวญี่ปุ่นเที่ยวสงกรานต์ในไทย ถอดแมสไล่ฉีดน้ำใส่คน กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนเมื่อโลกโซเชียลแห่แชร์คลิปจากติ๊กต็อกรายหนึ่ง ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่ได้เดินทางมาเที่ยวสงกรานต์ในประเทศไทย แต่เธอกลับมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนัก ทั้งไม่สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ ถอดหน้ากากอนามัยเต้นบนรถไฟฟ้า แถมยังได้ฉีดน้ำใส่ผู้คนไปมา สร้างความเดือดร้อนไปทั่ว โดยนักท่องเที่ยวรายนี้ได้ลงคลิปถอดหน้ากากอนามัยตามที่สาธารณะต่างๆ มาแล้วหลายครั้ง อาทิเช่น วันที่ 4 เมษายน เธอได้ทำวิดีโอถอดหน้ากากอนามัยแล้วปาลงบนพื้น พร้อมระบุแคปชั่นว่ายังสวมหน้ากากอนามัยกันอยู่หรอ หรือจะเป็นคลิปในวันที่ 6 เมษายน เธอไม่สวมหน้ากากอนามัยบนรถไฟฟ้า แถมยังเดินควงหน้ากากอนามัยไปทั่วขบวนรถ ท่ามกลางสายตาชวนอึดอัดของผู้คนรอบข้าง พร้อมแคปชั่นว่าไม่ต้องสวมหน้ากากแล้ว ถอดหน้ากากออกสิเข้าใจไหม ซึ่งเท่านั้นยังไม่พอในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา เธอยังลงคลิปขณะที่สวมชุดสีแดง ไม่สวมหน้ากากอนามัย ยื่นถือปืนฉีดน้ำไล่ฉีดผู้คนตามสถานที่ต่างๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งสถานีรถไฟฟ้า แม้ว่ารปภ.จะเข้ามาห้ามแล้วก็ยังไม่หยุด ซึ่งชาวโซเชียลก็มองว่าพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวรายนี้ไม่เหมาะสม จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยดำเนินการโดยเร็ว